พายุเฮอริเคน milton กำลังจะเข้า เจ้าของหมานึกยังไงไม่รู้เอาหมาไปผูกไว้ตรงนี้ แล้วก็ปล่อยไว้เลยค่ะ โชคดีที่ตำรวจมาเห็นนะคะตำรวจก็ต้องปลอบใจน้องหมาเพราะเขาขู่ก็บอกว่าไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร I don't blame you ฉันไม่ตำหนิเธอเลยที่เธอขู่เรานะ ฉันเข้าใจเธอโดนผูกไว้ตรงนี้มันไม่ควร เจ้าของหมาตอนนี้ถูกตั้งข้อกล่าวหาแล้วนะคะ ที่เอาน้องหมาไปผูกเอาไว้ในช่วงเกิดเฮอริเคนนะคะโชคดีแค่ไหนที่ Florida Highway Patrol ก็คือคุณตำรวจทางหลวงเนี่ยผ่านไปเห็นแล้วก็ได้ช่วยเหลือน้องนะคะ ตอนนี้มีการ rename ก็คือตั้งชื่อน้องหมาตัวนี้ใหม่ว่า Trooper ค่ะ เขาก็มีการแถลงการว่ามัน unacceptable คือเป็นการรับไม่ได้เลยที่คุณเนี่ยเอาหมามาผูกไว้ท่ามกลางพายุแบบนี้ ตอนนี้ทางการเจอ former owner แล้วนะคะ ก็คือเจ้าของหมาคนที่เอาหมาไปผูกไว้เนี่ยคนก่อนเนี่ย แล้วตั้งทนายแล้วค่ะ คุณซูซี่โลเปส ข้อหา animal cruelty charges ก็คือทารุณกรรมสัตว์ค่ะ รู้สึกสมควรมาก ๆ เลยนะคะ กับเจ้าของหมาที่เอาน้องไปผูกไว้อย่างเงี้ย คุณคิดยังไงอะ มันไม่ควรจะทำอย่างนี้ได้เลยนะคะ มีหลายคนที่เขาออกมาประกาศว่าอย่าทิ้งน้องหมาหรือสัตว์เลี้ยงของคุณไว้ที่บ้านนะ เอาเขาไปด้วยนะ อันนี้มาผูกไว้ข้างนอกรอพายุมางี้หรอ นึกภาพว่าน้องต้องกลัวแค่ไหนคะที่โดนผูกเอาไว้แล้วดูดิน้ำเนี่ยกำลังท่วมขาแล้วอะแล้วถ้าพายุมาเนี่ยเขาจะอยู่ยังไงอะทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างคะ ครูหนุนนี่ก็คือเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวคือมีสัตว์เลี้ยงอะนะคะ แต่ถึงเราไม่มีสัตว์เลี้ยงเราก็มีความรู้สึกว่าคุณไม่ควรที่จะปล่อยสัตว์เลี้ยงของคุณไว้อย่างนั้นน่ะ แค่ทิ้งไว้ในบ้านเนี่ยก็อันตรายแล้วนะนี่มาผูกไว้ข้างนอก โอ้โห ใจร้ายมากๆเลยอะค่ะ ดูแล้วหงุดหงิดมากเลยนะคะ ยังไงก็ตามค่ะ น้องทรูเปอร์เป็นชื่อใหม่ของเขานะคะ ตอนนี้ก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีนะคะ รอคนมารับเลี้ยงดูไปนะคะ ส่วนเจ้าของเก่าก็คือต้องโดนข้อหาแน่นอนนะคะ น่าจะเอาไปผูกไว้กลางพายุให้เหมือนกันกับที่ทำกับน้องเนอะเออจะได้รู้ว่าเขารู้สึกยังไงเขาต้องกลัวยังไง ตัวเองหนีไปได้แล้วผูกน้องไว้อย่างนี้มันไม่ควรเนอะอ่ะอย่าลืมกดติดตามครูหนุนไว้นะคะ ถ้ามีข่าวอะไรเดี๋ยวครูหนุนมาอัปเดตนะคะ ส่วนใครอยากเก่งภาษาอังกฤษครูหนุนมีคอร์สนะคะ สามารถทักมาสอบถามหรือสมัครเลยก็ได้นะคะ อยากเก่งภาษาอังกฤษต้องเริ่มแล้วนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะบาย.